Ruangrit CH present เล่าประวัติของ Nakano Yotsuba แฝดสาวคนที่สี่ที่ร่างกายแข็งแรงที่สุดในเหล่าบรรดาแฝดทั้งห้าคนจากเรื่องเจ้าสาวของผมเป็นแฝดทั้งห้านะครับผมยศสึบะนะครับผมเกิดวันที่ ห้า พฤษภาคมในปี สองพัน อายุก็ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน สีผมนั่นก็คือสีส้มอ่อน สีตาก็คือสีฟ้ากรุ๊ปเลือดก็คือกรุ๊ปเลือด เอ็น เอส นะครับผม ยศสึบะนะครับผมเป็นนักเรียนและเป็นตัวแทนในชั้นเรียนของชมรมวิชาพละนะครับผมยศสึบะนะครับผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมหญิงคุโรบะระส่วนโรงเรียนมัธยมอาซาฮิยามะยศสึบะนะครับผมอยู่ในชั้นปีที่ สองทับสอง ส่วนปีที่สามก็อยู่ที่ สามทับหนึ่ง และเธอนั้นก็ได้อยู่ในสโมสรบาสเกตบอลนะครับผม Nakano Yotsuba นะครับผมเป็นพี่สาวคนที่สี่ของกลุ่มแฝดทั้งห้า ยศสึบะมีบุคลิกที่ร่าเริงและกระฉับกระเฉงและมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่เห็นแก่ตัว เธอนั้นเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวที่ยอมรับฟูทาโร่มาเป็นติวเตอร์ตั้งแต่เริ่มต้นและสนับสนุนเขาอย่างสุดหัวใจในทุกๆสิ่งนะครับผมยศสึบะและน้องสาวของเธอได้ใช้ในการลงทะเบียนเรียนที่โรงเรียนมัธยมหญิงคุโรบาระแต่ต้องขอบคุณพ่อเลี้ยงของเขาอย่างนาคาโนะมารุนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเหตุผลที่โชคร้ายที่ทำให้พวกเธอนั้นย้ายไปโรงเรียนที่อาซาฮิยามะซึ่งยศสึบะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของชั้นเรียนปีที่ สามทับหนึ่ง ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของเธอนั่นเองส่วนรูปร่างนะครับผมยศสึบะเป็นเด็กสาววัยรุ่นผิวขาวผมสั้นที่อยู่ตรงแค่รอบคอของเธอแม้ว่าสีผมจริงของเธอจะเป็นสีชมพูแต่เธอก็ถูกมองว่าเป็นสีส้มอ่อนเครื่องประดับที่โดดเด่นของยศสึบะนั่นก็คือริบบิ้นรูปหูกระต่ายซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามอารมณ์ของเธอเช่นเดียวกับกลุ่มพี่สาวของเธอเธอนั้นมีดวงตาสีน้ำเงินเข้มความสูงปานกลางรูปร่างที่มั่งคั่งและหน้าอกที่ใหญ่ยศสึบะสวมเครื่องแบบของเธอพร้อมกับเนคไทรูปผีเสื้อขนาดใหญ่และสวมกระเป๋ากีฬาเมื่ออยู่ที่บ้านของเธอเธอได้ใช้ชุดนอนเป็นรูปทรงเล็กนะครับผมบุคลิกภาพนะครับผมยศสึบะเป็นเด็กผู้หญิงที่ร่าเริงและเป็นกันเองเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ดังเป็นธรรมชาติและบางครั้งก็ได้เมินเฉยเธอเป็นคนที่ประเภทไม่สามารถปฏิเสธคนที่ต้องการความช่วยเหลือได้และส่วนใหญ่ก็ถูกมองว่าช่วยเหลือผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับผมแม้จะร่าเริงทั้งภายนอกและต่อผู้อื่นเธอนั้นได้เก็บความรู้สึกต่ำต้อยต่อพี่สาวและน้องสาวและความสามารถของเธอเองด้วยเหตุนี้เธอจึงมีความปรารถนาที่จะแตกแยกจากพี่น้องสตรีเธอนั้นได้ตัดผมสั้นผูกโบและทำกิจกรรมนอกหลักสูตรได้ดีเยี่ยมในขณะที่ถูกพันธนาการว่าเป็นคนที่โกหกที่ไม่ดีในช่วงแรกต่อมาเธอก็ได้แสดงเห็นว่าทักษะในการโกหกตัวเองอยู่บ้างนะครับผมส่วนความสามารถนะครับผมเมื่อรู้ว่ายศสึบะมีร่างกายที่แข็งแรงเธอจึงสามารถทำงานที่พี่สาวของเธอทำไม่ได้ตามปกติทั่วไป เธอนั้นมีความแข็งแกร่งและเป็นนักวิ่งที่ดี หมายความว่าเธอมีความสามารถพิเศษในด้านกีฬา ทักษะยอดเยี่ยมของเธอ แสดงให้เห็นเมื่อเธอทำคะแนน เจ็ดจุดเก้า วินาทีสำหรับการวิ่ง ห้าสิบ เมตร กระทั่งได้รับคำชมจากเพื่อนสมาชิกชมรมผู้มีทักษะ ยศสึบะนะครับผมเป็นน้องสาวคนเดียวที่มีสายตาที่ดีเยี่ยม ขณะที่อิซึกิสวมแว่นและนิโนะใช้คอนแทคเลนส์นั้น เธอยังมีกลิ่นหอมและมีนิ้วหัวแม่มือสีเขียวนะครับผม เช่นเดียวกับพี่สาวและน้องสาว ความสามารถทางวิชาของเธอแย่ที่สุด แม้จะมีการได้ศูนย์ในการทดสอบ เธอตระหนักดีถึงข้อบกพร่องของเธอ และถึงกับบอกว่าตัวเธอนั้นจะเป็นคนที่ต้องทำซ้ำอีกหนึ่งปี เธอนั้นอยู่ในอันดับที่ต่ำที่สุดในเหล่าบรรดาพี่สาวและน้องสาวของเธอ โดยที่ชาวญี่ปุ่นที่เป็นมือขวาของเธอนั้น ยศสึบะถูกกล่าวว่าโกหกได้แย่มาก แม้ว่าเธอจะบอกว่าทำได้ ถ้าเธอต้องการทำจริงๆ แต่เธอสามารถซ่อนตัวตนที่แท้จริงจากฟูทาโร่ในขณะที่ยังรักษาความสัมพันธ์ในปัจจุบันไว้นะครับผม สาระน่ารู้ประจำวิดีโอ ข้อหนึ่ง ความหมายคำว่ายศสึบะ ถ้าลองแยกคำว่ายศสุและคำว่าบะออกจากกันนะครับผม ยศสุภาษาไทยแปลว่าสี่นะครับผม ส่วนคำว่าบะแปลว่าใบไม้ น่าจะสื่อถึงให้ว่ายศสุแปลว่าเอ่อคนที่สี่ใช่ไหมครับผม เพราะว่ายศสึบะเป็นกลุ่มพี่สาวคนที่สี่ในตระกูลนาคาโนะ ส่วนใบไม้นะครับผม ถ้าผมจะเอามาเดาได้นั่นคือ ความพลิ้วไหวของเธอที่เอ่อเร็วเหมือนดั่งกับใบไม้ครับผม ซึ่งร่างกายของเธอนั้นแข็งแรงกว่ากลุ่มพี่น้องคนอื่นๆ ซึ่งใบไม้นะครับผมน่าจะเปรียบถึงการวิ่งของเธอซึ่งเร็วดั่งกับใบไม้นั่นเอง ซึ่งถ้าเอามารวมกันน่าจะเป็นได้ว่าพี่สาวนาคาโนะคนที่สี่ที่มีความวิ่งไวกับเหมือนใบไม้นะครับผม ข้อที่สองนะครับผมยศสึบะมีความหัวเราะคิกคักที่ไม่เหมือนใคร เท่าอ้างอิงมาจากมังงะในเล่มที่สี่นะครับผม ข้อที่สามยศสึบะมีเสื้อหมายเลข สี่สองแปด นะครับผม ซึ่งหมายเลขนี้ก็คือการเล่นสำนวนอ่านชื่อของเธอนะครับผม สี่ก็คือโยะ สองก็คือสุ และแปดก็คือบะนะครับผม ข้อที่สี่นะครับผม อายาเนะซากุระ นักพากย์เสียงของโยสึบะนะครับผม อายาเนะซากุระเคยพากย์เสียงโยสึบะเป็นเสียงเด็กผู้หญิงทั้งห้าสำหรับโฆษณาทางโทรทัศน์ของมังงะเรื่องนี้ในเดือนตุลาคมในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ข้อที่ห้า อิจิกะเปิดเผยว่ายศสึบะยังคงต้องใช้กางเกงชั้นในของเธอตั้งแต่สมัยเรียนประถมนะครับผม ข้อที่หกนะครับผมเราจะเห็นยศสึบะผมที่ยาวกว่าปกติในฉากเดียวนะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับผมยศสึบะมีพื้นฐานมาจากภรรยาของผู้เขียนแฝดห้าซึ่งได้รับการยืนยันในตัวละครของยศสึบะนะครับผม และนี่นะครับก็คือประวัติของ Nakano Yotsuba แฝดสาวคนที่สี่ที่ร่างกายแข็งแรงที่สุดในเหล่าบรรดาแฝดทั้งห้าคนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจในคลิปต่อๆกันไปนะครับผม สำหรับผม ผมที่เคยเพิ่งจะรู้ว่าคำว่ายศสึบะครับผมเป็นชื่อสามีของอาจารย์ที่เขาเขียนเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่พีคมากๆนะครับผม ผมจะพูดอยู่เหมือนเดิมกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมไม่คอมเมนต์เถียงกันว่าใครเป็นนางเอกนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนนี้ได้คอมเมนต์ว่าชอบตัวละครตัวไหน อวยตัวไหน ชอบเพราะอะไร และชอบฉากไหนนะครับผม สำหรับผม Ruangrit อนิเมะ ที เอช ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ